เอาละครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่น แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Home Sweet Home Online อีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้มีตัวละครใหม่ที่ถูกเปิดเผย skill และ gameplay preview มาเล็กน้อยให้เราได้รับชมกันอีกแล้ว นั่นก็คือเจ้าผีญี่ปุ่นหรือว่าคามิโกะนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปดูความสามารถของเจ้าคามิโกะนะครับผมต้องขอบอกก่อนว่าตอนนี้ Home Sweet Home Survive นะครับเปิดให้ทดลองเล่นก่อนแล้วนะครับ เล่นแก้ขัดรอ Home Online นั่นเอง แต่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของ Free to Play นะครับ ตัวละครเนี่ยจะมีถึงแค่ patch ของเจ้านิลกาฬนะครับ ในรูปแบบ Open Beta สอง นั่นเอง โดยจะไม่มีระบบเลเวล ระบบค่าเงินในเกมพดด้วงเขี้ยวหนุมานและเหล็กไหลนะครับ แล้วก็ระบบร้านค้าก็ไม่สามารถซื้อของภายในเกมได้มอละโมบก็ไม่มีแต่ว่าเขาเนี่ยทำการย้ายข้อมูลของผู้เล่นทั้งหมดไปยัง Home Sweet Home Online เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มีการปรับข้อมูลพื้นฐานของผู้เล่นให้เป็นข้อมูลเดียวกันทั้งหมด ก็จะมี perk ครบเลยนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยก็จะมีอ๋องยูริซีบิงออฟผีพายน้ำ HeartRocker และก็นิลกาฬนะครับ แล้วก็เรื่อง skin เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีหลายคนแบบสับสนมาก ก็คือไม่เข้าใจนั่นเอง โดย skin ของเราทั้งหมดที่มีเนี่ยก็ถูกย้ายไป Home Sweet Home Online เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตัว Survive เนี่ยมันเป็นแค่ระบบของ Free to Play ก็จะไม่มีการซื้อขายอะไรเด็ดขาด แล้วก็จะไม่อัปเดตอะไรแล้วด้วย แค่ให้ทุกคนที่คิดถึง Open Beta สอง เนี่ยเล่นไป เพราะทางพี่แซกนะครับก็ได้เคยบอกไว้แล้วว่าตอนที่ Open Beta หนึ่งกำลังจะปิดตัวและอัปเดตเป็น Open Beta สอง เนี่ย ทางทีมงานก็เขียนโค้ดทับกับตัว Open Beta หนึ่ง ไปด้วย มันก็เลยไม่สามารถแยกเป็นภาค Open Beta หนึ่ง และ สอง ได้ และครั้งนี้เนี่ยที่มีภาคออนไลน์เกิดขึ้น Survive ก็เลยยังถูกเปิดให้เล่นอยู่ในโหมด Free to Play นั่นเองนะ ก็คือจะเปิดตัวไปเรื่อยๆจนกว่าคนเล่นน้อยลงแล้วก็ปิดตัวนั่นเอง ก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับภาค Survive และออนไลน์ที่สำหรับบางคนยังสงสัยกันอยู่เนาะโอเคครับ และตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง preview character ของเจ้าคามิโกะกันก่อนเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับสำหรับผู้คุมที่มีพลัง skill ใหม่ๆที่เข้ามาในนิวรณ์นะครับผมโดยผู้คุมตัวนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถในการวางกับดักนะครับในการคุมโซนแล้วก็สายพังแท่นพิธีสายป่วนด้วยก็ดีเหมือนกันเราไปเริ่มที่ curse ของเจ้าคามิโกะกันก่อนเลยนะครับผมมีชื่อว่าผมศพ skill นี้เนี่ยจะใช้ตัว Q กดนะครับเพื่อจะเป็นการใช้งานนั่นเองและทักษะนี้เนี่ยเมื่อกดใช้งานจะเข้าสู่สถานะล่องหนโดยมีความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สี่สิบ หน่วยการกระทำอื่นนอกจากการเคลื่อนที่และถูกโจมตีจากอีกฝ่ายจะทำให้ออกจากสถานะล่องหนทันทีถ้ามีอีกฝ่ายอยู่ในระยะจะทำให้การปรากฏตัวช้าลง ระยะเวลาการล่องหนอยู่ได้ สิบห้า วินาทีนะครับและก็เมื่อใช้งานเสร็จสิ้นเนี่ยจะติด cooldown หกสิบ วินาทีต่อไปนะครับผมจะเป็นเรื่องของทักษะ skill ทักษะเรียกใช้อันที่หนึ่งคามิโนะโทรัปปุนั่นก็คือ skill ตัว R นะครับคามิโกะเนี่ยสามารถติดตั้งกับดักที่บริเวณประตูหรือว่ารูกำแพงที่ถูกพังไปแล้วนะครับใช้เวลา ห้า วินาทีกับดักจะทำงานเมื่อมีผู้เล่นอีกฝ่ายนะครับเดินผ่านสร้างความเสียหาย สิบ หน่วยและจะแสดงออร่าให้คามิโกะเห็นเมื่อผู้เล่นอีกฝ่ายโดนกับดักต้องทำการดิ้นเป็นระยะเวลา สี่ วินาทีกับดักสามารถสะสมได้สูงสุด สาม อันและใช้เวลา สามสิบ วินาทีนะครับในการเติมกับดักผู้เล่นสามารถทำลายกับดักของคามิโกะได้โดยใช้เวลา สี่ วินาทีและก็ทักษะที่สองนะครับ Full In นั่นก็คือกด Shift เพื่อใช้งานคามิโกะสามารถใช้เส้นผมปิดการใช้งานจุดวาร์ปหรือหลุมเป็นระยะเวลา สิบ วินาทีเมื่อกดทำงานจะติด cooldown สามสิบ วินาทีนะครับ และก็จะมีเรื่องของ skill ติดตัวของเขานั่นก็คือจูโซ การพังแท่นพิธีจะค่อยๆลดหลอดความคืบหน้า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีนะครับ หลังจากที่ทำลายแท่นพิธีนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้คุมที่โซนแท่นพิธีค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ เพราะว่าผู้คุมทั่วไปเนี่ยเวลาพังแท่นพิธีนะครับจะสูญเสียความคืบหน้าไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเจ้าคามิโกะเนี่ยจะสูญเสียเรื่อยๆ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆนะครับ สองวิเนี่ยก็เท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ผมก็ยังมองว่ามันน้อยไปอยู่ดีเรามาเริ่มที่ทักษะ curse นะครับ นั่นก็คือผมศพของเจ้าคามิโกะเนี่ย อันนี้ก็สามารถที่จะใช้กับผู้คุมตัวอื่นได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าจะอยู่ในระยะเลเวลที่ สาม นั่นเอง โดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยคิดว่าการที่เอา Fade กลับมาก็โอเคนะครับ มันก็เป็นการที่ทำให้ผู้คุมเนี่ยสามารถไล่ล่าได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ในการ stealth ล่องหนเคลื่อนที่ได้ไวเหมือนกันแต่ว่านะครับระยะการล่องหนเนี่ยอยู่ได้แค่ สิบห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ติด cooldown ถึง หกสิบ วินาที อันนี้คงจะเป็น curse ของเลเวลสี่นะครับ แต่เลเวลสามเนี่ยผมคิดว่าคงจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ และก็ติด cooldown เยอะขึ้นด้วย ต่อไปมาถึงทักษะเรียกใช้อันดับหนึ่งของเจ้าคามิโกะเลย นั่นก็คือ skill ที่สามารถวางกับดักได้นะ ประเด็นคือใช้เวลา ห้า วินาทีในการติดตั้งกับดักเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะมาก อย่างลาตีนะครับใช้เวลาวางหุ่นเนี่ยหนึ่งวินาทีเอง และกับดักของเจ้าคามิโกะนะครับทำงานเมื่อผู้มาเยือนเดินไปเหยียบ แต่ว่ามันสร้างความเสียหายแค่ สิบ หน่วยเองนะ สิบ หน่วยนี่คือผมรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปจริงๆ และเมื่อผู้เล่นโดนกับดักนะครับจะต้องทำการดิ้น สี่ วินาที ซึ่งแสดงว่าถ้ามีผู้เล่นเนี่ยเดินเข้าไปติดกับดักนะครับ แล้วเจ้าคามิโกะเดินไปตีไม่ทันเนี่ยก็คือมันก็จะทำความเสียหายเพิ่มเติมไม่ได้ และกับดักเนี่ยจะใช้เวลา สามสิบ วินาทีในการ reset นะครับ และผู้เล่นก็สามารถทำลายกับดักของคามิโกะได้โดยใช้เวลา สี่ วินาที มันเกือบจะดีแต่ก็ไม่ดีนะสำหรับ skill นี้เนี่ยมันแบบว่าสำหรับผมก็คือไม่ได้เก่งจนเกินไปเลย เพราะว่าทางด้านของผู้เล่นเนี่ยสามารถทำลายกับดักได้และใช้เวลาน้อยมากแค่ สี่ วินาทีเอง ซึ่งคามิโกะเนี่ยใช้เวลาวางกับดัก ห้า วินาที แสดงว่าในการไล่ล่าเนี่ยคามิโกะไม่สามารถที่จะวางกับดักขณะไล่ล่าได้เลย เพราะว่ามันต้องมีรูประตูด้วยกฎข้อที่หนึ่งและข้อที่สองก็คือใช้เวลาถึง ห้า วินาทีด้วยกัน ต่อไปนะครับเป็น skill ที่สองของเจ้าคามิโกะนะครับ ก็คือการใช้เส้นผมปิดการใช้งานจุด warp หรือหลุมเป็นระยะเวลา สิบ วินาที cooldown สามสิบ วิเนี่ยก็ไม่แย่เกินไปนะครับ โดย skill นี้เนี่ยผมมองว่าสำหรับการไล่ล่าเนี่ยผมว่าก็โอเคดีนะครับ มันสามารถที่จะดักลายเขาได้ ไม่สามารถให้ผู้มาเยือนเนี่ยใช้จุด warp ได้นั่นเอง อย่างสมมุติว่าโรงพยาบาลร้างตึก B นะครับที่มีลิฟต์ใหญ่เนี่ยลงจากชั้นสองไปชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถการันตีฉีดยาได้ใช่ไหม แต่ว่าเจ้าคามิโกะเนี่ยสามารถที่จะปิดลิฟต์ได้ ไม่สามารถให้เขาเนี่ยการันตีฉีดยาได้ ผมมองว่า skill นี้เนี่ยดีขึ้นมาหน่อย แต่การที่ทีมงานไม่ได้บอกระยะความไกลของ skill เนี่ยแสดงว่า skill นี้เนี่ยสามารถที่จะปิดทั้ง map ได้สำหรับมุมมองของผมนะ เพราะเขาไม่ได้แจ้งมาว่าในระยะกี่เมตรของเจ้าตัวละครอะไรพวกนี้นะ และก็เรื่องของทักษะติดตัวที่สามารถพังแท่นแล้วก็จะลดความคืบหน้า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวิเนี่ย มันใช้ได้หลายแบบครับ สมมุติว่าถ้าจะใช้ให้มันดีเลยเนี่ยก็คือการที่พังแท่นแล้วก็ยืนเฝ้าแบบนั้นเลย แต่มันก็จะเสียเวลาในการไล่ล่าหรือเปล่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวิเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยไปมากๆเลย แต่อย่างว่าแหละครับก็ไม่โกงเกินไปก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าจะทำให้ฝั่งของผู้มาเยือนเนี่ยเล่นยากนั่นเอง ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill ของเจ้าคามิโกะผีญี่ปุ่นที่ใช้เส้นผมได้อย่างโหดมาก ถ้าอยู่อย่างใน trailer นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย จะ ห้าพัน sub แล้ว let's go ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็เจอกันใน Home Sweet Home Online นะครับผม ตอนนี้เนี่ยเล่น Survive แก้ขัดกันไปก่อน บ๊ายบายครับ